สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ที่น่ารักทุกคนนะคะ คาบนี้นะคะเป็นคาบของรายวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้นะคะกลับมาพบกับครูเอิญ เนื้อหาของเราในวันนี้จะยังคงเป็นเนื้อหาในบทที่ 6 เรื่องเศษส่วนนะคะ วันนี้ครูเอิญจะมาสอนนักเรียน เกี่ยวกับการเขียนจำนวนคะในรูปของเศษเกินค่ะ นักเรียนพร้อมเรียนหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มบทเรียนกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้าบทเรียนกันในวันนี้นะคะ ครูเอิญจะมาขอทบทวนความรู้ของนักเรียนที่ครูเอิญได้สอนไปในคาบที่แล้ว เกี่ยวกับเรื่องเศษส่วน นักเรียนยังจำได้ไหมคะ ว่าเศษส่วนมีทั้งหมดกี่แบบเอ่ย ใช่แล้วค่ะ มีทั้งหมด 3 แบบ แบบที่ 1 ก็คือ เศษส่วนแท้ แบบที่ 2 ก็คือ เศษเกิน และแบบที่ 3 ก็คือจำนวนคะนั่นเองค่ะ และนักเรียนยังจำได้ไหมคะ ว่าเศษส่วนแท้คืออะไร ใช่แล้วค่ะ เศษส่วนแท้คือ เศษส่วนที่มีตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน ตัวอย่างเช่น เศษ3ส่วน4 เศษ7ส่วน9 และเศษเกินล่ะคะ คืออะไร ใช่แล้วค่ะ เศษเกิน คือ เศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากับหรือมากกว่าตัวส่วน ตัวอย่างเช่น เศษ11ส่วน7 เศษ8ส่วน8 และจำนวนคะล่ะคะ คืออะไร ใช่แล้วค่ะ จำนวนคะเป็นจำนวนที่เขียนในรูปของจำนวนนับกับเศษส่วนแท้ ตัวอย่างเช่น 5 เศษ3ส่วน4 4 เศษ7ส่วน9นั่นเองค่ะ นักเรียนลองดูรูปที่ครูกำหนดให้นะคะ ครูอยากรู้ว่าครูจะเขียนจำนวนที่ระบายสีได้อย่างไรคะ มีใครช่วยครูตอบคำถามนี้ได้ไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ นักเรียนจะเห็นได้ว่ารูปที่ครูกำหนดให้มีแถบแสดงจำนวนทั้งหมด 3 แถบก็คือ แถบที่ 1 แถบที่ 2 และแถบที่ 3 ใช่ไหมคะ และระบายสีเต็ม 2 แถบก็คือ แถบนี้และแถบนี้ ส่วนอีก 1 แถบนะคะ แบ่งเป็น 5 ส่วนเท่าๆกัน 5 ส่วนจริงหรือเปล่า เรามาลองนับกันดูนะคะ 1 2 3 4 และ 5 และระบายสี 1 ส่วนก็คือส่วนนี้นะคะ แสดงว่าส่วนที่ระบายสีจะมี 2 กับเศษ1ส่วน5 หรือ 2 บวกเศษ1ส่วน5 ซึ่งมีค่าเท่ากับ 2 เศษ1ส่วน5 นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ให้นักเรียนดูรูปนี้ ครูอยากรู้ว่าถ้าจะแบ่งแถบแสดงจำนวนแต่ละแถบเป็น 5 ส่วนเท่าๆกัน จะเขียนจำนวนแสดงส่วนที่ระบายสีได้อย่างไรคะ เรามาดูรูปนี้กันก่อน รูปนี้มีทั้งหมดกี่แถบคะ มี 3 แถบก็คือ แถบที่ 1 แถบที่ 2 และแถบที่ 3 ใช่ไหมคะ แถบที่ 1 ระบายสีเต็มแถบเลย ซึ่งเราจะเขียนแทนด้วยจำนวนเต็มคือ 1 และแถบที่ 2 ก็ระบายสีเต็มแถบเหมือนกัน เราก็เขียนแทนด้วยจำนวนเต็มคือ 1 เหมือนกัน ส่วนแถบที่ 3 จะแบ่งออกเป็นกี่ส่วนเท่าๆกันคะ เรามาลองนับนะ 1 2 3 4 5 แสดงว่าแถบที่ 3 เราแบ่งไปแล้วคือ 5 ส่วนเท่าๆกัน และมีส่วนที่ระบายสีอยู่ 1 ส่วนใน 5 ส่วน จะเขียนแทนด้วย เศษ1ส่วน5 นั่นเองค่ะ และถ้าเราต้องการแบ่งแถบแสดงจำนวนแต่ละแถบเป็น 5 ส่วนเท่าๆกัน เราจะต้องมาแบ่งแถบที่ 1 และแถบที่ 2 ใช่ไหมคะ ซึ่งแบ่งยังไง เรามาดูกันนะคะ ครูเอิญก็จะแบ่งแถบที่ 1 เป็น 5 ส่วนเท่าๆกันแบบนี้ และเขียนแทนด้วยเศษ5ส่วน5 และแถบที่ 2 ก็แบ่งเป็น 5 ส่วนเท่าๆกัน และเขียนแทนด้วยเศษ5ส่วน5 ส่วนแถบที่ 3 แบ่งเป็น 5 ส่วนเท่ากันแล้ว ก็สามารถนำลงมาเขียนได้ คือเศษ1ส่วน5นั่นเองค่ะ จากรูปข้างบนนะคะ จะสามารถเขียนเป็นจำนวนคละได้ก็คือ 2 เศษ1ส่วน5 ซึ่ง 2 เศษ1ส่วน5 จะเท่ากับเศษ5ส่วน5 ก็คือตรงนี้ บวกด้วยเศษ5ส่วน5 ก็คือรูปนี้ และบวกด้วยเศษ1ส่วน5 ก็คือรูปนี้นั่นเอง เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปการบวกกันของ เศษได้ดังนี้ ก็คือ5บวก5บวก1ทั้งหมดส่วนด้วย5และ5บวก5นะคะเราสามารถเขียนอยู่ในรูปการคูณได้ก็คือ2คูณ5นั่นเอง เราก็จะได้ว่า2คูณ5บวก1ทั้งหมดส่วนด้วย5นักเรียนลองคำนวณสิคะว่าได้คำตอบเท่าไหร่2คูณ5ได้เท่าไหร่คะ แล้วบวกอีก1ใช่แล้วค่ะจะได้คำตอบคือเศษ11ส่วน5นั่นเอง ครูอยากรู้ว่า2เศษ1ส่วน5เนี่ยตรงนี้นะคะ เราเรียกว่าอะไรคะระหว่าง เศษเกินเศษส่วนแท้หรือจำนวนคะ ใช่แล้วค่ะ2เศษ1ส่วน5เขียนอยู่ในรูปของจำนวนนับกับเศษส่วนแท้ เราจะเรียกว่าจำนวนคะนั่นเอง และเศษ11ส่วน5ตรงนี้ล่ะคะ เราเรียกว่าอะไรระหว่างเศษเกินเศษส่วนแท้หรือจำนวนคะ ใช่แล้วค่ะ เศษส่วนตรงนี้นะคะมีเศษมากกว่าส่วนก็คือเศษเกินนั่นเองค่ะ นักเรียนจะสังเกตเห็นไหมคะว่าเราสามารถเปลี่ยนจากจำนวนคะเป็นเศษเกินได้ โดยมีวิธีการเปลี่ยนเป็นอย่างไรเรามาดูไปพร้อมๆกับครูนะคะ จำนวนนี้คือจำนวนคะ อ่านว่า2เศษ1ส่วน5โดยมี2เป็นจำนวนนับ มี1เป็นเศษและมี5นะคะเป็นส่วน ซึ่ง2เศษ1ส่วน5จะมีค่าเท่ากับ2คูณ5บวกด้วย1ทั้งหมดส่วนด้วย5และมีค่าเท่ากับ เศษ11ส่วน5ค่ะ นักเรียนลองสังเกตได้ไหมคะว่า2ตัวนี้5ตัวนี้1ตัวนี้ และ5ตัวนี้ มาจากไหนคะ ใช่แล้วค่ะ2ตัวนี้นะคะ เป็นจำนวนนับ ก็คือเป็นจำนวนนับที่อยู่ในจำนวนคะก็คือตรงนี้ และ5ตัวนี้นะคะก็คือส่วน ซึ่งส่วนในที่นี้ก็คือส่วนของจำนวนคะนั่นเอง และ 1 นะคะ ก็คือเศษของอะไร ก็คือเศษของจำนวนคะนั่นเองค่ะ และ 5 ที่เป็นส่วนข้างล่างนี้นะคะ ก็คือส่วนของจำนวนคะนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นการเขียนจำนวนคะในรูปเศษเกินนะคะ สามารถทำได้โดยนำตัวส่วนคูณกับจำนวนนับ แล้วบวกกับตัวเศษ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เป็นตัวเศษของเศษเกิน โดยจะมีตัวส่วนคงเดิมค่ะ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้นนะคะ เราไปดูตัวอย่างพร้อมๆกันเลยค่ะ ตัวอย่างการเขียนจำนวนคะในรูปเศษเกินนะคะ ตัวอย่างที่ 1 2 เศษ1ส่วน6เรามาดูวิธีทำกันนะคะ การที่เราจะเปลี่ยนจำนวนคะให้อยู่ในรูปของเศษเกิน เรามีวิธีการทำอย่างไรคะ ที่ครูบอกไปเมื่อกี้นี้ ก็คือให้นำตัวส่วน คูณกับจำนวนนับ แล้วบวกกับตัวเศษ และผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นตัวเศษของเศษเกิน โดยมีตัวส่วนคงเดิมค่ะ เรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มต้นเราต้องนำตัวส่วนคูณกับจำนวนนับ ก็คือนำ2คูณ6ก็คือนำตัวส่วนคูณกับจำนวนนับ ต่อไปก็คือให้บวกกับตัวเศษ บวกกับตัวเศษก็คือ บวกด้วย 1 ก็คือเป็นตัวเศษใช่ไหมคะ จากนั้นส่วนทั้งหมดด้วยส่วนคงเดิมของจำนวนคะก็คือ 6 นั่นเอง จากนั้นเราก็มาคำนวณ 2 คูณ 6 ได้เท่าไหร่คะ แล้วบวกอีก 1 ก็จะได้เศษ 13 ส่วน 6 ดังนั้น 2 เศษ 1 ส่วน 6 ที่เป็นจำนวนคะ สามารถเขียนอยู่ในรูปของเศษเกิน คือเศษ 13 ส่วน 6 นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันนะคะ ตัวอย่างที่ 2 7 เศษ 4 ส่วน 9 วิธีทำให้เรานำส่วนไปคูณกับจำนวนนับ แล้วค่อยบวกด้วยเศษ ส่วนในที่นี้ก็คือ 9 จำนวนนับคือ 7 และ 4 ก็คือเศษนั่นเอง เริ่มต้นเราก็ นำส่วนไปคูณจำนวนนับ จะได้ 7 คูณ 9 แล้วบวกด้วยเศษก็คือ บวก 4 ส่วนด้วย 9 จากนั้นนำไปคำนวณ 7 คูณ 9 ได้เท่าไหร่คะ 7 คูณ 9 ได้ 63 บวกอีก 4 เป็น 67 ดังนั้นจะได้เศษ 67 ส่วน 9 ดังนั้น 7 เศษ 4 ส่วน 9 ที่เป็นจำนวนคะ สามารถเขียนอยู่ในรูปเศษเกินได้คือ เศษ 67 ส่วน 9 นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันนะคะ ตัวอย่างที่ 3 5 เศษ 3 ส่วน 7 ขั้นตอนแรกต้องทำอย่างไรคะ ก็คือนำส่วนคูณกับจำนวนนับ จะได้ 5 คูณ 7 ต่อไปทำอะไรคะ บวกด้วยเศษก็คือ บวก 3 ส่วนด้วย 7 ต่อไปก็คือคำนวณ 5 คูณ 7 ได้เท่าไหร่คะ 5 คูณ 7 ได้ 35 บวก 3 เป็น 38 ดังนั้นจะได้คำตอบก็คือ เศษ 38 ส่วน 7 ดังนั้น 5 เศษ 3 ส่วน 7 ที่อยู่ในรูปของจำนวนคะ สามารถเขียนอยู่ในรูปของเศษเกินได้ก็คือ เศษ 38 ส่วน 7 ค่ะ เป็นอย่างไรคะ การเขียนจำนวนคะในรูปเศษเกิน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนพอเข้าใจหรือยังคะ เข้าใจจริงหรือเปล่า ถ้าทุกคนเข้าใจ งั้นเรามาตรวจสอบความเข้าใจกัน โดยครูมีโจทย์ให้นักเรียน2ข้อ ให้นักเรียนนะคะ แสดงวิธีเขียนจำนวนคะในรูปเศษเกิน ข้อที่ 1 คือ 9 เศษ1ส่วน2และข้อที่ 2 คือ 1 เศษ11ส่วน12ให้นักเรียนนะคะ กดหยุดคลิปของครูแล้วไปคิดคำตอบก่อนนะคะ จากนั้นค่อยมากดเริ่มคลิปของครูเพื่อตรวจสอบคำตอบไปพร้อมๆกัน โอเคค่ะ นักเรียนทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ งั้นเรามาตรวจสอบคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะ มาดูเริ่มที่ข้อที่ 1 นะคะ ข้อที่ 1 9 เศษ1ส่วน2วิธีทำ เริ่มต้นเราต้องทำอะไรก่อนคะ นำส่วนคูณกับจำนวนนับ ส่วนในที่นี้ก็คือ 2 จำนวนนับคือ 9 จะได้ 2 คูณ 9 แล้วต่อไปทำอะไรคะ บวกกับเศษ เศษคือ เศษก็คือ 1 แล้วส่วนด้วย 2 จากนั้นคำนวณได้เท่าไหร่คะ 2 คูณ 9 ได้ 18 18 บวก 1 เป็น 19 ดังนั้นจะได้คำตอบคือ เศษ 19 ส่วน 2 เพราะฉะนั้น 9 เศษ1ส่วน 2 ที่เป็นจำนวนคะ สามารถเขียนอยู่ในรูปของเศษเกินได้ก็คือ เศษ 19 ส่วน 2 นั่นเองค่ะ ได้คำตอบตรงกับครูไหมคะ โอเคค่ะ เก่งมากๆเลย ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ 1 เศษ 11 ส่วน 12 วิธีทำก็คือนำส่วนไปคูณกับจำนวนนับ แล้วก็บวกด้วยเศษ จะได้ 1 คูณ 12 บวก 11 ทั้งหมดส่วนด้วย 12 เมื่อคำนวณแล้วได้เท่าไหร่คะ 1 คูณ 12 ได้ 12 บวก 11 เป็น 23 ดังนั้นจะได้เศษ 23 ส่วน 12 ดังนั้น 1 เศษ 11 ส่วน 12 ที่อยู่ในรูปของจำนวนคะ สามารถเขียนอยู่ในรูปของเศษเกินได้คือ เศษ 23 ส่วน 12 นั่นเองค่ะ ได้คำตอบตรงกับครูไหมคะ โอเคค่ะ เก่งมากๆเลย เรามาสรุปบทเรียนในวันนี้นะคะ การเขียนจำนวนคละในรูปเศษเกิน สามารถทำได้โดยนำตัวส่วนนะคะ คูณกับจำนวนนับ แล้วบวกกับตัวเศษ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ จะเป็นตัวเศษของเศษเกิน และมีตัวส่วนคงเดิมนะคะ ต่อไปครูจะให้นักเรียนทำใบงานนะคะ ใบงานที่จะต้องทำในวันนี้เป็นใบงานเรื่องการเขียนจำนวนคละในรูปเศษเกิน ซึ่งเป็นใบงานที่ครูได้แจกไปแล้วนะคะ จะมีทั้งหมด 8 ข้อ ให้นักเรียนนะคะ แสดงวิธีเขียนจำนวนคละในรูปเศษเกิน ไม่ยากเลยนะคะ ทำเหมือนกับที่ครูยกตัวอย่างให้นักเรียนดูเลยค่ะ ให้นักเรียนตั้งใจทำใบงานนะคะ และอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุล ชั้นให้เรียบร้อย แล้วเก็บมาส่งครูในวันที่มารับใบงานต่อไปนะคะสำหรับคาบนี้นะคะ ครูเอิญขอจบการสอนไว้เท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คาบหน้านะคะ ถ้านักเรียนคนไหนมีคำถามหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมอะไร สามารถสอบถามครูเอิญได้ทั้งในไลน์กลุ่มและไลน์ส่วนตัวเลยนะคะ สำหรับคาบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ